สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 6ที่รักทุกคนวันนี้นะคะวันศุกร์ที่18กุมภาพันธ์พุทธศักราช2565นะคะรายวิชาภาษาไทยนะคะเอ,อ่อกกรณีที่นักเรียนไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนนะคะนักเรียนก็ต้องเรียนออนไลน์เหมือนเดิมนะคะวันนี้ให้นักเรียน หยิบหนังสือภาษาพาทีนะคะขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้า78นะคะในหน้า78นะคะวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการแบ่งประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะซึ่งนะคะเมื่อครัวที่ไปแล้วนักเรียนก็ต้องอ่านเองด้วยนะคะ ประโยคที่ใช้ในการสื่อสารมีหลายชนิดนะคะต้องพิจารณาเลือกใช้ให้ตรงตามจุดประสงค์เช่นประโยคบอกเล่าประโยคบอกเล่าคืออะไรประโยคบอกเล่าก็คือประโยคที่เราพูดธรรมดาเช่นนะคะวันนี้คุณยายจะพาผมไปดูละคระจุดรวมความสนใจอย,อยู่ที่เวทีการแสดงผมจะฝึก ตีกรองมัดโนราอันนี้เป็นประโยคบอกเล่าธรรมดานะคะต่อไปพอเป็นประโยคปฏิเสธนะคะเมื่อเป็นประโยคที่ปฏิเสธใช้บอกว่าเรื่องราวนั้น,น,นไม่ใช่ไม่ต้องการหรือไม่จริงมักจะมีคำว่าไม่ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ด้วยเช่นฉันไม่ชอบชมการแสดงฉันไม่ชอบ กินแกงเผ็ดนี่ไม่ใช่นิสัยของโอมผมไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนเพราะพาคุณยายไปชมละครน,นะรผมไม่ได้หนีเรียน่านะผมไม่ได้หนีเรียนต่อไปเมื่อเป็นประโยคคํคำถาม ใช้ถามผู้อื่นเมื่อต้องการคำตอบมักมีคำแสดงคำถามเช่นใครอะไรที่ไหนเมื่อไรทำไมอย่างไรไหมสิ่งไหนอ่าเช่นนะคะยกตัวอย่างใครแสดงเป็นนางมะโนรา ใครยังไม่ส่งการบ้านคุณครูใครยังไม่เข้าเรียนออนไลน์นะคะประทุมนะคะประทุมทำอะไรอยู่ในครัวโอมประทับใจอะไรจากการชมการแสดงหิวไหมเข้าห้องน้ำไหม เธอจะไปทำอะไรที่นั่นนี่คือตัวอย่างประโยคคำถามนะคะต่อไปประโยคขอร้องนะคะประโยคขอร้องใช้ขอร้องให้ผู้อื่นทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะมักจะมีคำว่ากรุณาโปรดช่วยนะคะเช่น กรุณาปิดโทรศัพท์มือถือระหว่างชมการแสดงโปรดอย่าคุยเมื่อคุณครูสอนโปรดให้ความร่วมมือในการป้องกันโควิด -19 นะคะะช่วยการรักษาความสะอาดบริเวณโรงเรียนและในห้องเรียนนะคะ ต่อไปประโยคแสดงความต้องการใช้บอกความต้องการของตนเองนะคะให้ผู้อื่นรับรู้มักมีคำว่าอยากต้องการประสงค์อยู่ด้วยเช่นฉันอยากไปขี่จักรยานร่วมรณรงค์ประหยัดพลังงานฉันต้องการเก็บเงินเพื่อไว้ซื้อ สิ่งจำเป็นนี่คือตัวอย่างนะคะต่อไปประโยคคำสั่งนะคะใช้สั่งผู้อื่นทำอย่างใดอย่างหนึ่งอาจได้ทำหรือห้ามมิให้ทำก็ได้เช่นห้ามเดินผ่านสนามหญ้าห้ามทิ้งขยะบริเวณหน้าโรงเรียน นะคะจงปฏิบัติตามกฎกติกาของห้องเรียนอย่าลืมทำความเคารพผู้ใหญ่เมื่อเราพบเห็นนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างของประโยคต่างๆนะคะเมื่อนักเรียนและอ่านทำความเข้าใจแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งนะคะ แป p e มาแล้วให้นักเรียนเขียนประโยคตามคําสั่งที่ครูกำหนดนะคะเพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะประโยคต่างๆใช้มากมายสำหรับการเรียนภาษาไทยการเรียนภาษาไทยมีสิ่งที่น่าจดจำน่าเรียนรู้นะคะเพื่อนักเรียนจะได้มีความรู้ นำไปใช้ในวิชาต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจทำนะคะตั้งใจอ่านแล้วก็ทำแบบฝึกหัดสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ